ทั้งหมดนี้มีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกวัยรุ่นเรียนไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตะวันโด่ง9:30ครับคุณพระช่วยครับผมทางช่องเวิร์คพอยต์กดหมายเลข23ครับ
ครับช่วงแรกครับช่วงวัยรุ่นเรียนไทยครับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเกมบอกใบ้ทายคำ
แสดงว่าวันนี้ก็จะมีคำเก่าๆคำใหม่มาผสมกัน
ผสมกันแล้วก็ให้เล่นเป็นเกม ลองทายดูซิว่าถ้าเกิดเป็นคำสมัยก่อนเด็กรุ่นใหม่จะรู้ไหมถ้าคำยุคใหม่รุ่นอย่างเราจะรู้ความหมายหรือเปล่า
ครับผมเอ้าช่วงวัยรุ่นเรียนไทยครับผมนะฮะ
ครับผม
ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้วันนี้ครับผมฮะครูไก่ครับดร.สุรัตน์จงดาครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครูสวัสดีครับผมนะ
โอ้
สวัสดีผู้ชมทางบ้าน
นี่สมัยก่อนเจอโอ้ย จ๊าบอ่ะ
ถ้าเป็นรุ่นเรารุ่น
นี่ 20 กว่าปีที่แล้วคำว่าจ๊าบ
จ๊าบ
จับคืออะไรครู
จ๊าบคือสุดยอดหรือเท่
ยอด
มันดีมันอะไรหมด
มันสุดยอดหรือมันเท่
เนี่ยคำแต่ละคำแต่ละยุคสมัยใหม่ก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาครู
เปลี่ยนไปและพัฒนาด้วยแล้วก็คำต่างๆเหล่านี้ถูกบรรจุไว้ในพจนานุกรมด้วยนะก็จะเอาคำพวกนี้ไปบรรจุไว้ด้วยเพราะมันเป็นประวัติศาสตร์
พูดอย่างนี้ผมเป็นภูมิใจนะเพลงกินตับผมอ่ะ
อยู่ในพจนานุกรมใช่ไหม
คำว่ากินตับอ่ะ
<laughs> กินตับเป็นศัพท์แสลงอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้นะครับสองวัยรุ่นเรียนไทยครับไปพบกันเลยครับผมฮะ
ครับ
น้องกันกันและน้องพักครับผม
เชิญครับ
สำหรับวัยรุ่นที่จะมาเรียนไทยกับคุณพระช่วยในวันนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับสองหนุ่มหล่อหน้ามนน้องพักชวิตพลและน้องกันกันขอรับ
สวัสดีครับชื่อกันเตียวสุวรรณนะครับตอนนี้กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับผม
สวัสดีครับผมภัคชวิตพงษ์ภูสมจิตสกุลครับ
ก็สำหรับคำศัพท์ไทยวัยรุ่นเนี่ยผมก็พอมั่นใจอยู่แต่ว่าศัพท์เกี่ยวกับพวก เก่าๆหรือคำศัพท์ไทยโบราณนี้ผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าแน่นอนว่าผมชนะพี่พักแน่นอนครับ
แต่สำหรับตัวผมเองมั่นใจแน่นอนครับว่าชนะกันกันแน่นอน
น้องพักกับน้องกันนะฮะ
เนี่ยเด็กยุคนี้ก็จะมีคำพูดของในยุคนี้
ใช่
มีไหมกันมีไหมคำพูดแบบ
เฟี้ยวเลยพี่รู้ไหมครับ
โคตร
เฟี้ยวเลย
มันแปลว่าเท่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจเฟี้ยวเฟี้ยวเราก็ยังพอรู้นะยังพอรู้เฟี้ยวฟ้าว มันจะมีคำสร้อยต่อมา
เดิมอ่ะมันจะทำซิ่งก่อน เร็วรวดเร็วแล้วมาเฟี้ยวฟ้าว
อ๋อ อ่ะมาวันนี้ใครจะเป็นคนคุมเกม
โอ้ต้องผู้รู้เลยวันนี้
ผมเหรอ
ให้ครูไก่เป็นผู้ดำเนินรายการ
นึกว่าจะได้เล่นเกมดีใจหมดเลย
นะฮะพี่เท่งก็อยู่กับน้องพัก
โอเค
นี่พันกันอยู่ด้วยกันยุ่งเหยิงแน่ๆเลย
พันกันแล้วผมขอตัวก่อนนะฮะ
ทำไมอ่ะ
เท่งพักครับผม
โอเค
พันกันเท่งพัก
พันกัน
คิดได้ไงเนี่ย
ดีกว่าเฮ้ยพักเท่งแมวนะ
กติกาเกมบอกใบ้ทายความหมายคำเราจะมีคำถามทั้งหมด2หมวดแบ่งออกเป็นหมวดศัพท์วัยรุ่นและหมวดศัพท์วัยเก๋าผู้เล่นทั้งสองทีมจะต้องตอบคำถามแข่งกันโดยคุณพระเท่งกับคุณพระพันธ์จะแข่งกันในหมวดคำศัพท์วัยรุ่นส่วนวัยรุ่นอย่างน้องพักและน้องกันจะแข่งกันในหมวดศัพท์วัยเก๋าคำถามแต่ละข้อจะมีตัวเลือก4ตัวเลือกให้ผู้เล่นเลือกตอบข้อที่มีความหมายตรงกับโจทย์มากที่สุดจบเกมทีมไหนได้คะแนนมากกว่าก็รับเหรียญทองคุณพระช่วยเป็นที่ระลึกไปทันทีถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นเกมกับเหล่าวัยรุ่นกันเลยดีกว่าขอรับ
เริ่มเลยนะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวศัพท์รุ่นใหม่ศัพท์โซเชียลจะทายรุ่นเก่าคือพี่เท่งพี่พันธ์
ครับ
อ้าวข้อที่หนึ่งคำว่าตุ๊บ มีความหมายว่าอย่างไรในศัพท์วัยรุ่นนะ ก็ ตกใจขอโดนตีทุบหลังตุ๊บเลย คอผิดหวังงอไม่เข้าใจ
เฮ้ยวันนี้ตุ๊บโอ้ยปวดใจว่ะปวดใจไหม
น้องพักกับน้องกันเคยใช้ไหมลูกตุ๊บอะ
คือ สาวประเภทสองครับเขาได้ใช้กันเยอะครับแบบหล่นดังหล่นตุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ตุ๊บเฮ้ยวันนี้ตุ๊บอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมลูกเวลา ช่างแต่งหน้าชอบพูดกัน
ใช่ใช่ใช่
ตุ๊บอะ
ตุ๊บตุ๊บอ่ะ
โอเค
ตอบแล้วนะครับตอบแล้วนะครับ เอาพี่ พร้อมนะครับ พี่พัน คอควายทำไมพี่พันบอกคอควาย
มันที่ผมวิเคราะห์เลยตุ๊บมันเหมือนมีอะไรหลุดหล่นไปพลาดไป เศร้าใจ
เข้าใจใช่ไหมคำว่าตุ๊บเนี่ย
ตุ๊บเลยอ่ะ
พี่เท่งอ่ะ
คอควายครับ
<laughs> พี่เขา ก็ควายมีเขาวันนี้ตุ๊บไหม
ตุ๊บ
ข้อนี้จะตุ๊บไหม
ใช่รู้สึกผิดหวังอ่ะตุ๊บอ่ะ
ผิดหวังใช่ไหม คำตอบคือ คอควายคอควายครับ ได้1คะแนนเท่ากันนะครับจริงๆเมื่อกี้นะก็เหมือนกันนะก็คือว่าตกใจหล่นตุ๊บหัวใจหล่นตุ๊บคือความผิดหวังใช่ไหมผิดหวังคือมันล่วงไปแล้วอ่ะสิ่งที่เราอยากจะได้เนี่ยมันหล่นตุ๊บลงไปแล้วนะครับผิดหวังเลย ทีนี้จะให้วัยรุ่น รู้จักศัพท์สูงวัยบ้างหรือศัพท์รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาบ้างนะครับให้คุณลุงทั้งสองท่านคอย วิเคราะห์ให้ฟังด้วยนะ
คงจะไม่ช่วยหรอก เมื่อกี้รู้สึกกันเราห่างเยอะแล้ว
คำว่ากระเชอก้นรั่ว พักเคยได้ยินไหมลูก
ไม่เคยครับ
กันได้ยินไหมลูก
กระเชอ
กระเชอก้นรั่ว
ไม่เคยเลยครับ
ลองคิดสิลูกว่ากระเชอก้นรั่วเนี่ยหมายถึงอะไร
นึกถึงอะไรนึกถึงอะไรนึกถึงอะไรบ้าง
ชาม แล้วมันรั่วเหรอครับ
เป็นภาชนะอย่างหนึ่ง
มาถูกทาง
มาถูกทางมาถูกทาง
คือเป็น
เดี๋ยวลองดูซิว่าอันไหนจะถูกต้องนะครับ
ฟังช้อยดูฟังช้อยดู
ครับผม
กอไก่ ถูกเปิดโปง
อืม
ขอไข่ แตกแยกไม่สามัคคี
อืม
คอควายสุรุ่ยสุร่าย
อืม
งองูเก็บความลับไม่อยู่ อ้าวข้อไหนครับแม่กระเชอก้นรั่วเนี่ยคำโบราณเนี่ยเขาจะชอบด่านะ เอาละพร้อมเปิดได้เลยคร
โอเคั
บ
เฮ้ยโอ้
นี่ไม่เหมือนกันอีกแล้ว
มาข้อแรกก็แตกต่างกันเลย
ต่างกันต่างกัน
เออ
จริงๆผมก็คิดงองูครับ
อ่า แล้วทำไมถึงคิดคอควาย
หิวแสงครับ
ยอมรับกันนี้เหรอ
นั่งอยู่ใกล้กันเหรอ
ต้องตอบตาม
อ่า
ครับผม
ได้ตีได้ตีตื้นได้
อ้าวแล้ว กันละลูกกันละครับ
งองูครับ
เก็บความลับไม่อยู่
ใช่ครับมันเหมือนแบบมันรั่วอะไรอย่างเงี้ยครับความลับแบบเก็บไม่อยู่
มันรั่วไหล
อ
ใช่
มันรั่วไหลคำตอบที่ถูกต้องคือ
ืม
คอควายครับ
เอา
เอ้า
เฮ้ยเอาเว้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
สุรุ่ยสุร่ายเฮ้ยจะทำเป็น
สุรุ่ยสุร่าย
สุรุ่ยสุร่ายเหรอ
ตัวกระเชอก้นรั่วคือสุรุ่ยสุร่าย
เออ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
น้องพัก1คะแนนน้องกัน
โอ้นี่เราโง่ซ้ำซากเลยเราเนี่ยฮะ
0 คะแนนนะคือกระเชอเนี่ยเป็นภาชนะชนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
ที่เดิมเนี่ยเขาเอาไว้ใส่เงินหรือใส่เบี้ยหรือใส่อัด แล้วเนี่ยทีเนี้ยคนที่ทำตัวสุรุ่ยสุร่ายเนี่ยหามาเท่าไหร่เนี่ยมันก็ล่วงไปหมด
อ๋
ร่วง
ล่วงไปหมดนะครับก็คือกระเชอก้นรั่วหรือ
อ
อืม
บางทีเนี่ยพี่เท่งใช่ไหมสมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาบอกเนี่ยติดนักร้องแล้วก็จ่ายเงินจ่ายเงินเนี่ยจ่ายเงินจ่ายเงินเนี่ยสมัยเขาเรียกว่าเปนั่นแหละ
ถูก
เป
แล้ว
ครูนี่
อ๋อ
รู้เยอะรู้มากจังครูเนี่ย
<laughs> ไปอ่านประวัติมาเดี๋ยวจะทำประวัติให้
ถ้ารุ่นเราก็จะเป็นแบบหน้าใหญ่ใจโต
หน้าใหญ่ใจโต
หน้าใหญ่หน้าใหญ่
เออ
ก็ได้ไป1คะแนนนะครับสำหรับน้องพักนะครับอ้าว
ใกล้เคียงใกล้เคียงแล้ว
วัยรุ่นและวัยเก๋าได้ตอบคำถามทั้งสองหมวดของเราไปแล้ว ปรากฏว่าทีมคุณพระเท่งกับน้องพักออกตัวนำไปก่อน1คะแนน คุณพระพันกับน้องกันจะตีตื้นได้หรือไม่ ต้องไปลุ้นกันต่อครับ
คำต่อไปคำนี้ก็ใช้กันบ่อยบ้ง
อะไรนะ
บ้ง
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 ผมมีคำตอบให้เลือก
ครับ อืม
อยู่4ข้อเหมือนเดิมนะครับกอไก่
อืม
หนอนผีเสื้อขอ ไม่ได้ไปตามนัดคอ ไม่ได้เรื่อง งอไม่มีอยู่จริง ข้อไหนครับคำว่าบ้งเนี้ยมีความหมายข้อไหนในศัพท์วัยรุ่น
โอเคครับ ตัวเดิมฮะ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ครับ
พี่ๆทั้งสองคนพร้อมนะครับ
ครับผม
อ้าวเปิดเลยครับ
ทาดา
แต่อ้าวคอควายพี่เท่งคอควายมีเขาด้วย
คอควาย ครับ
อืม
ทำไมคิดว่าไม่ได้เรื่อง
คิดว่าบ้งอ่ะก็เฮ้ย ทำตัวกี่บ้งว่ะไม่เรื่อง
พี่พันธ์นะพี่พันธ์
ใครไปเท่งไม่ใช่อ่ะ
ใช่
ไม่ดีไม่ได้เรื่องแล้ว บ้ง
คำตอบนะครับ ถูกต้องแล้วครับคุณไม่ได้เรื่องนะครับเด็กๆรู้ที่มาไหมลูกครับ
เฮ้ย
ไม่ทราบครับ
คำนี้มันมาจากคำว่าอะไรรู้ไหมเจ๊งกระบงแต่ว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยหรือรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ตัดเสียงคำว่าเจ๊งกระบงออกแต่เขาก็เลยใช้คำว่าบ้งแทนเฮ้ยวันนี้ไปดูหนังมาบ้งว่ะ ก็คือไม่ได้เรื่องเลย พักกับกันเคยใช้ไหมลูกคำว่าบ้ง
สมมุติว่าทำอะไรที่เราหวังสูงๆนะครับแล้วมันผิดหรือว่าแบบคนมองว่าเฮ้ยไม่ดีละมันจะบ้ง มันจะเหมือนแบบทำในสิ่งที่เฮ้ยมันบ้งอ่ะ มันบ้ง
มันแปลว่าพลาดแหละ
แบบบ้ง
ใช่ผมเคยได้ยินมา
ครับ
เวทีประกวดอะไรอย่างนี้แล้วเขาพลาดขึ้นมาก็
บ้ง
บ้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีแรกเราคิดว่าบ้งก็แบบว่า เฮ้ย ติงตองว่ะ แต่งตัวบ้งเอ้ย
จะได้รู้ว่าเวลาลูกมันพูดอาจจะได้รู้นะพี่พันธ์นะพี่พันธ์
ผมคิดว่าถึงคำว่าโบย โบยแบบว่าเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยบ้งกับโบย เฮ้ยไม่น่าใช่หรอก
อ้าวต่อไปข้อที่4เคยได้ยินไหม เปิดสการ์ด
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเหรอมีเพลงด้วยนะ
คุ้นนะ
เงินเดือน20 บาทเปิดสการ์ดเสียเต็มประดา
ใช้หมดอะไรเงี้ย
แต่งตัวหรือเปล่า
หรูหรา
ตัว
แม่ใช่อ้าวละกอไก่ หรูหรา ขอไข่หน้าเกรงขาม คอควายฐานะร่ำรวย งองูโวกเวกโวยวาย ข้อไหนเอ่ยข้อไหนเอ่ย
เลือกแล้ว
เลือกแล้วพร้อมกันเลยลูกเปิดเลยครับ
เฮ้ย
เท่ากันแล้วทำไมกันคิดว่าข้อกอไก่ลูก
จากที่เพลงที่พี่ร้องครับ เงินเดือน20 บาท เปิดสการ์ด อยู่เต็ม
เสียเต็มประดา
เต็มประดาน่าจะมันจะเป็น เม็ดเงินทองป่ะครับเป็นความหรูหราอะไรอย่างนี้ที่ผมแปลมา
น่าพักกันลูก
ผมสองจิตสองใจระหว่างกอไก่กับงองูครับแต่ว่าก็เลือกกอไก่มาครับ
คำตอบที่ถูกต้องคือ กอไก่ครับคะแนนเท่ากันนะครับคำนี้มาจากภาษาอังกฤษก็คือคำว่า first class
First class
แต่คนไทยก็จะเสียงออกเสียงเป็น
First
first class อะไรอย่างเงี้ยนะครับมาจากภาษาอังกฤษก็คือ first class แล้วเพี้ยนเสียงมาเข้าสู่ข้อที่5นะครับถ้าเป็นรุ่นวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นความหมายคนละอย่างกับเราเลย คำว่าโป๊ะแตก ลองตอบดูนะครับว่าโป๊ะแตกมี
โป๊ะเชะ
ว่าอย่างไร
คล้ายๆโป๊ะเชะนะพอรุ่นเราเป็นโป๊ะเชะโป๊ะเชะว่าวันนี้
กอไก่ ถูกจับได้ว่าโกหก ขอไข่ ร้องไห้ฟูมฟาย คอควายหมดความอดทนงองูเหมือนผมคิดเลยต้มยำทะเลรวมมิตร เขียนเลยครับเขียนเลยครับ
โอเคครับ
<laughs> อ้าวพร้อมแล้วเปิดเลยครับ
ชืบ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ปากยาว
อันนั้น มันกอไก่หรือนกกระทุงเหว
ไก่แก่ครับผม
ไก่แก่ปากยาว
หัวตกหัวตก
คำตอบที่ถูกต้องคือ กอไก่ครับ
อ่า
ถูกจับได้ว่าโกหกนะครับถ้าเปรียบเทียบกับคำเก่าก็มีคำอะไรอะที่ถูกจับได้ว่าโกหกของเราสมัยก่อนเนี่ยพี่พันธ์ นึกว่าอะไรนะ
สมัยก่อนถูกจับได้เหรอ
ตันตันตัน
การ
ตันไม่มีคำแก้ตัวตันตันตัน
ตันด้วยสมัยก่อน
ถ้าเก่าหน่อยก็โอ้โหคาหนังคาเขา
จับได้นี่จับได้คาหนังคาเขาเลยเนี่ยคำว่าโป๊ะแตกเนี่ยมีสองความหมายถ้าเป็นเราเนี่ยถ้าเป็นอาหารเราก็คือต้มยำทะเลไงเพราะโป๊ะเนี่ยมันคือ ที่ดักสัตว์ในน้ำแล้วคำว่าแตกนี่คือมันรั่วไหลออกไปหมดเลยจะไปคนเดียวนะพอไปเจอเพื่อนเนี่ยโป๊ะแตกเลย
เปิดเลย
นี่แหละครับก็คือรั่วไหลออกหมดเลยนะครับอ้าวคำนี้ยากมากเลยนะคำว่า มางุมมางาหลา
โอ้โห
เคยได้ยินไหมพี่พันธุ์เคยได้ยินไหม
นึกถึงอีเหนา นึกถึงอีเหนาเลย
มางุมมางาหลาใช่ใช่ใช่เนี่ยมางุมมางาหลานี่แสดงว่าเรียนวรรณกรรมมา
ใน
พี่เท่งกับพี่เท่งมางุมมางาหลาความรู้สึกที่เราใช้
นึกถึงใครนะ
อีเหนาเรื่องอีเหนาพี่
ผมนึกถึงอีหนิง
อีนี่
อีหนิงอีหนิง
<laughs> นักร้องคนไหนอีกอะ
อีหนิงอีหนิง
กอไก่ เมาสุราหรือเมาเหล้า ขอไข่ซุ่มซ่ามซุ่มซ่ามครับ คอควายพูดไม่รู้เรื่อง งองูงุ่มง่าม
เรียบร้อย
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 มาพร้อม
พร้อมนะครับ เปิดเลยครับ
ขอไข่
โอ้ยขอไข่ใช่ไหมลูกขอไข่
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
ซุ่มซ่ามใช่ไหม
ซุ่มซ่าม
ซุ่มซ่าม
ซุ่มซ่ามครับแบบ
ซุ่มซ่ามคำตอบที่ถูกต้องคือ
ผิดแน่เลยตัวเราอย่างนี้
ก็งองูครับ
ว่าแล้ว
งุ่มง่าม
ง เงอะงะงุ่มง่ามนะครับอันเนี้ยพี่พันธ์พูดถูกมาจากวรรณคดีเรื่องอีเหนา
เงอะงะงุ่มง่าม
ตอนที่อีเหนาพัดภาคกับบุษบาก็จะตามหากันคือมางุมมางาหลาก็คืองุ่มง่ามตามหากันไม่เจอสักทีอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเฮ้ยรีบไปสิมันยืนมางุมมางาหลาอยู่ได้ หรือมางุมมางาหลาอยู่นั่นแหละนะครับ
อ่าฮะ
ภาษาปัจจุบันเนี่ยก็คืออึน
อื่น
ใช่ไหมลูกอึน
อื่นเลย
อึนอึนอ่ะอึนอึนคำต่อไปได้ยินบ่อยมากเลยเนี่ย หลังๆเนี่ยได้ยินบ่อยมาก
ง่ายไปอ่ะมันง่ายไป
นะครับ เป็นศัพท์ใหม่ด้วย แกงหม้อใหญ่
โกหกคำโต
โกหกคำโตแกงหม้อใหญ่
หลอกลวง
หลอกลวง เด็กๆกันลูกพัก
เหมือนกันเลยครับก็แกงหม้อใหญ่ก็คือโกหกเราครับ
ผมว่าแกล้ง เหมือนกันครับโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยโดนแกล้ง
แกล้ง ก็ไก่อร่อย
อืม
โอ้ยวันนี้แกงหม้อใหญ่ว่ะ
อ๋ออร่อย
ขอไข่ไม่เป็นตามที่พูดไม่เป็นไปตามที่พูดนะครับคอควายทำบุญเฮ้ยวันนี้ทำแกงหม้อใหญ่ไปถวายพระ
อือฮึ
งองูมีน้ำใจกับคนรอบข้าง
โอ้โห
วันนี้พี่เท่งนะทำแกงหม้อใหญ่มาให้กินเลยแกงหม้อใหญ่มาเหรือวันนี้
คอควาย
<laughs> มั่นใจมาก
<laughs> เอาเร็วๆตอบมาเลยพร้อมยังเปิดนะครับ
ครับผม
ขอไข่ถูกต้องถูกต้องทั้งสองคน
ครับ
ไม่เป็นไปตามที่พูดนะครับ
ขอ
ขอ
อ๋อขอโอ
ไข่
ขอไข่ขอโอ
ขอไข่
ไข่ขอ
ไข่
ไข่โอ
ไข่
ไข่
เค
ครับ
เขาบอกว่าบางทีศัพท์วัยรุ่นเฮ้ยนัดกันไว้แล้วทำไมแกงกันนี่หว่าแกงหม้อใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้อย่างนี้
มาจากคำว่าแกล้งนั่นแหละแกล้งแต่เนี้ยก็เพิ่มเข้าไปอีกมีทั้งกร่อนคำมีทั้งเพิ่มเติมคำเข้าไปด้วยนะครับเหมือนสมัย
อืม
อืม
โบราณเขาบอกว่าอะไรนะ
พูดอย่างทำอย่างเหรอพูดอย่างทำอย่าง
ไม่ใช่นะแกล้งพูดอย่างทำอย่างพูดอย่างทำอย่างจริงๆคือแกล้งใช่ไหมลูกแกล้งแล้วมากลายเป็นแกง
พูดอย่างทำอย่าง
เฮ้ยแกงนี่โดนแกงแล้วต่อมาเขาบอกเฮ้ยแกงหม้อใหญ่
ลิง
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
มันก็อยู่ในหมวดปากว่าตาขยิบ
หมวดปากว่าตะขยิบ
ลิงหลอกเจ้า
ใช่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 ก็คือแกล้งนั่นแหละครับ ผีตากผ้าอ้อม
อืม
เคยได้ยินไหมกันกับพัดเคยได้ยินไหมลูก
เคยครับแม่พูดบ่อย
แม่พูดยังไงลูกพัก
ก็คำนี้จะได้ยินบ่อยๆว่าแบบมันเป็นช่วงผีตากผ้าอ้อมอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ยินในลักษณะเวลาโพล้เพล้เวลาแบบ
จะมืดแล้วก็ยังสว่างอยู่โพเพ
เออ ประมาณนั้นแบบ
พร้อมเปิดเลยครับอ้าวตอบเหมือนกันตอบเหมือนกัน
กันเลย
โพเพ
และอยู่ใกล้กันด้วยเนี่ยชอบเขียนรูปเนี่ย <laughs> เมื่อกี้มีเขาตอนนี้มีหาง คำตอบคือ ถูกต้องครั
คร
บัพักก็ได้ยินใช่ไหมคุณแม่บอกโพเพผีตากผ้าอ้อมเขาห้ามทำอะไรรู้ไหมคนโบราณอ่ะ
บ ครับ
ห้ามทำอะไรนะ
ห้ามนอนเหรอฮะห้ามนอน
ห้ามนอน
เออ
ห้ามนอน
ห้ามนอนทับตะวันงี้เหรอ
นอนทับตะวันหรือผีตะวันจะทับตา
อ๋อ
พระอาทิตย์ตกแล้วแต่แสงมันยังมีอยู่ติดขอบฟ้าใช่ไหม
รีบมา อืม
ทีนี้ห้ามนอนเพราะว่าสมองเราอะกลางวันมันตื่นแล้วกลางคืนเนี่ยมันจะหลับผลปรากฏว่าพอนอนตอนนี้แล้วเนี่ยตะวันทับตาที่พูดถึงคือจะงงและมึนเพราะมันจะปรับเวลาไม่ได้พอไปตื่นอีกทีไปตื่นตอนกลางคืนจะเวียนหัวเขาจะบอกเด็กจะไม่นอนตอนเวลาผีตากผ้าอ้อมนะ
ปรากฏการณ์อย่างนี้หาดูยากนะ
ดูใช่จริงๆมันจะต้องแดงเป็น
นานๆจะเห็นทีใช่ใช่
เส้นเลยนะผีตากผ้าอ้อมนะครับ
แล้วถ้าเป็นแถวท้องนานะมันจะ
ครับ
โอ้โหบรรยากาศน่ากลัวมากเลยนะ
สวยแต่ต้องกลับบ้านนะตอนนี้
ใช่มันจะแดงแบบแดง
แดง
ฟ้า
น่ากลัว
จับขอบฟ้าเลย
ขอบฟ้าน่ากลัวเฮ้ยพูดน่ากลัวเลย
สมัยปัจจุบันก็อะไรเวลาอะไรเวลารถติดเลยแหละผีตากผ้าอ้อมเนี่ยนะครับคือเวลากลับบ้านของคนนะครับคำต่อไปนะครับคำนี้ได้ยินบ่อยมากตอนนี้ใช้เยอะมากทั้งในการเมือง ทั้งในโลกโซเชียลทั้งในศัพท์วัยรุ่นด้วยคำว่า หิวแสง พี่พันธ์หิวแสงคืออะไรพี่พันธ์หิวแสงหิวแสง
หิวแสงก็คืออยากจะทำตัวเป็นจุดเด่น ทำตัวเป็นที่ ผู้คนจะต้องมองฉัน เป็นจุดโฟกัส
พี่พันธ์พี่พันธ์เขาวิเคราะห์มาอย่างเงี้ยถูกไหม
คนที่อยากอยู่ในแสงไฟให้แสงไฟส่อง
แสงไฟส่อง
เป็นที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักเป็นที่คนพูดถึง
คือไม่ต้องมีแสงก็ได้แต่การทำตัวเหมือนกับ
อยากเด่นอยากดัง
โดยที่แบบไม่คำนึงว่าวิธีนั้นจะถูกหรือผิด
อ๋อต้องใช้วิธีไหนก็ได้ที่ตัวเองจะต้องเด่นนะครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับ เปิดเลยครับ เอาละ เมื่อกี้ใครวิเคราะห์เนี่ยโอ้โหเป็นหลักวิชาการเลยมีอ้างอิงมีสารพัดทำไมตอบกอไก่ล่ะ
ผมเป็นคนขวางโลกครับ ตอบอย่างนั้นคือไม่เด่นฮะ นี่เด่นกว่านี่ครับคนหิวแสง ไม่ทันอยู่แล้วฮะเอาให้ดับไปเลยครับผม มึงคิดยังไงเฮ้ยคิดยังไงวะถามตัวเองถามตัวเองมึงไต่ตองยังไต่ตองแล้ว อย่าบอกนะว่าถูกเนี่ย
คำตอบที่ถูกต้องคืององู ศัพท์คำนี้นะครับถ้าเป็นของเราสมัยก่อนกระเฮี้ยนกระหือรือนะ
โอ้โหนี่เราได้ยินจาก ท่านสมัครสุนทรเวชพูดนะ
ใช่
กระเฮี้ยนกระหือรือ
อยากกระเฮี้ยนกระหือรือ นะหรืออยากจะเป็นจุดเด่นคนเดียวอะไรใช่ไหมฮะกระเฮี้ยนกระหือรือคำนี้มาจากนี่แหละมาจาก บนเวทีใช่ไหมไฟหรือสปอตไลท์จะต้องส่องมาคนเดียวอะไรเงี้ยโดดเด่นในงานหรือเวลาเดินพรมแดงต้องไฟส่องลงมาเนี่ยเขาเรียกว่าหิวแสงทำทุกอย่างอย่างนี้วิเคราะห์ลูกทำทุกวิธีการที่จะทำให้ตัวเองโดดเด่นไม่ว่าด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่นะครับคำต่อไปนะครับ ไม่กระรอก เอาละพี่พันธุ์ไม่กระรอก
หงอยหรือเปล่า
ไม่กระรอกไม่กระรอก เด็กๆอะลูกไม่กระรอกศัพท์คำนี้เคยได้ยินไหมลูก
ทำอะไรไม่เป็นแบบง่อย
เป็นง่อยง่อยทำอะไรไม่เป็น
ง่อยกระรอก
กันนะลูก
ซุกซนง่อยเหมือนกระรอกอะไร
พี่เท่งอ่ะพี่เท่งม้อยกระรอกกับพี่เท่ง
ไม่เคยได้ยินนะม้อยกระรอกคำนี้ม้อยกระรอก
จะใช้ในภาคกลางเนี่ยแหละในกรุงเทพเนี่ยจะใช้บ่อยม้อยกระรอกอ้าวกอไก่ พิการ ม้อยกระรอกเลยว่ะขอไข่หลับเป็นตาย คอควายกอควายฟันเหยินเหมือนกระรอก งองูหงอยเหงา
ยาก
ถ้าจะให้เลือก
พี่เท่งเลือกอะไร
ขอไข่อะ หลับเป็นตายใช่ไหม ว่า
เปรียบเทียบเหมือนกระรอกใช่ไหม
หลับม้อยอ่ะ โอ้ไอ้นี่ม้อยง่ายเหลือเกิน ม้อยมันคือหลับไง ใช่ป่ะ
อยากเปลี่ยนเลย
อย่าเขวนะอย่าเขวนะ มันใจเหมือนกัน
หงอยเหงา
อ้าวพร้อมนะครับไหนดูสิเปิดสิลูก
อ้าวตายแล้ว
ทำไมไม่เชื่อคนอยู่ข้างๆเนอะ
ชัดเลย
คำตอบที่ถูกต้องคือขอไข่ครับ คำนี้
งองูอ่ะเพราะว่าอะไรงูคืออะไรนะ
หงอยเหงา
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 จริงๆม้อยกระรอกคือหลับเป็นตาย มันกรณีคือกระรอกที่มันม้อยแต่เดินไม่แปลว่าตาย
ตายเหรอ
เหมือนเคยได้ยินคำว่าม้อยหลับไหม มันไหลตายอ่ะ กระรอกที่มันโดนยิงลงมาม้อยตายถ้าทุกวันนี้ก็คือสู่ขิต เอ้ยสู่ขิตไปแล้วหนึ่งก็คือสู่สุคติด้วย
ด้วยใช่ไหม
ใช่
แล้วผอยหลับผอยหลับก็ได้ไหม
ผอยหลับด้วยผอยหลับก็อีกอัน
มีผอยหลับมีหลับผอย
ผอยหลับก็มี
มีเหรอ
มีหลับผอยก็มีหลับผอยคือหลับคุบไปเลยผอยหลับเหมือนกับขับรถไปเนี่ย ผอยหลับ
ลึบไป
ลึบลงไปนะครับอ้าวคำนี้ใช้บ่อยมากเลย
อีกแล้ว
ใช้บ่อยมากเลย
บ่อยทุกคำครับ
ตุย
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 ตุยตุย
ตุย
ตุยเนี่ย
หรือว่ามันมาจากตุยป่ะตุยแบบบวมออกมาตุยแล้ว
บวมตุยอีกแล้ว แม่วันนี้ตุยป่ะคืออะไรอ่ะ
ที่คุยป่ะ
อ้าวมีอะไรพี่เท่งว่าอะไรนะ
ที่คุย
ที่คุยพี่พันธ์ล่ะพี่พันธ์
ผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันบวม
อุ้ยตุย
ตุยอุ้ยทำไมวันนี้โห
วันนี้ไม่ถามเด็กกอไก่เบื่อ วิเคราะห์เดียวนะขอไข่ เศร้า คอควายตายงองูคุยพร้อมนะครับเปิดครับผม
ขอไก่เอาละ
เอาละเอาแล้ว
แต้ม
เอาแล้ว จะได้เพิ่ม แต้ม
ห่างแล้ว เนี่ย เสมอดิ
เสมอตีเสมอตีเสมอ
แต้มเริ่มห่างแล้วแต้มเริ่มห่าง
โอ้ย วันนี้ตุยเยว่ะเบื่อ
เบื่อ เบื่ออันนี้พี่เท่งบอกตุยเบื่อเบื่อวันนี้ตุยเยว่ะเบื่อพี่พันธ์ล่ะ
ผมว่ามันก็คงเป็นอักษรเดียวกันแต่ว่าเพิ่มคำเข้าไป ตายตุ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 ยเยตุยเยตุยเยตายตายตาย หรือเปล่าไม่รู้นะ เพี้ยนมาไงตายยาตาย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 ตุยตุยเย
ดู
ไอ้พัน คิดเยอะไป คิดเยอะไป แต่ก็ไม่แน่นะผมไม่รู้นะ
เราไม่รู้วัยรุ่นนะ แต่อักษรเลือกตามอักษรเหมือนกัน
หรือมันจะออกงองูคุยก็ไม่รู้
คุยก็ได้นะตุยเนี่ย
สละคุยว่ะไม่น่า
พร้อมนะครับพร้อมนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือ
ขอไก่
คำตอบที่ถูกต้องคือ คำตอบที่ถูกต้องคือ
โอ้ยเอาเฮ้ย
ลุ้นลุ้นลุ้น
คอควายคอควายครับ
พี่เท่งครับ
ห่างจริง ห่างฮะ
อันนั้นคิดเยอะไป
ห่างมาก มาก
อันนี้คิดน้อยไป
คำนี้ก็คือพี่พันธ์วิเคราะห์ไว้ถูกแล้วก็คือคำว่าตายนั่นแหละแต่ศัพท์วัยรุ่นเนี่ยมันจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ตุยว่ะตุยแล้วต่อมาเฮ้ยตุยเยว่ะเพิ่มขึ้นมาให้น่าฟังเป็นศัพท์ใหม่ผันไปอีกระดับหนึ่งอะไรเงี้ยมันมีระดับ1ระดับ2ระดับ3ไปอีกนะครับสมัยก่อนเราใช้คำว่าอะไรนะเดสมอลเล่ใช่ไหม
เหรอ เดสมอลเล่
ก็กลายเป็นเดสก็เราก็ใช้เอ้ยวันนี้เดสมอลเล่ไปแล้ว
สั้นๆ
โอ้
เทิงสติ
มึงเทิงติเที่ยง
ติดเครื่อง
เทิงติเที่ยง
ใช่ เทิงสติเฟื่อง มึงกันเนี่ยใช้คำว่าเดสมอลเล่ก็เลยใช้คำว่าเดสมอลเล่กันทั้งเมืองนะครับผม
สุดท้ายทีมคุณพระเท่งและน้องพักของเราก็ทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาไม่ทัน จึงแพ้ให้กับทีมคุณพระพันและน้องกันไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดน่าเสียดายจริงๆขอรับ
สรุปก็คือว่าทีมของน้องกันกับพี่พันธ์
ครับ
ชนะเลิศนะครับ
ครับผม
ส่วนของพี่เท่งกับน้องพักก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็ถือว่า
ครับไม่พูดดีกว่า
<laughs> ขออนุญาตมอบให้ทีมนี้นะครับ
ครับครับครับ
ครับผม
อะไรครับ
อย่าไปเคาะสิอย่าเคาะ
เหรียญทองอย่าไปเคาะสิมอบให้เลยนะคร
ครับ
โอัเค
บ
ผม
สะสมครบ10 เหรียญนะครับ
ขอบคุณคร
ครับเอาละครับ
ับ
อ่ะความรู้สึกกันเป็นไงวันนี้ได้มารู้คำสมัยยุคคุณพ่อคุณลุง
ยุคก่อน
ยุคก่อน
สนุกมากครับวันนี้เราก็ได้รู้คำศัพท์สมัยก่อนว่ามันเป็นยังไงขนาดวัยรุ่นเองอะบางคำยังไม่รู้เลยครับ
อืม
วันนี้ก็สนุกมากครับผม
ครับผม
ครับ
พักแล้วครับ
พักเองก็สนุกครับแล้วก็คำศัพท์แต่ละคำเราก็ได้เรียนรู้ว่ามันก็แปลงมาจากภาษาที่เราได้ยินมานั่นแหละครับพอการเวลาเปลี่ยนเราก็เริ่มที่จะเรียนรู้ศัพท์ใหม่ก็กลายเป็นศัพท์วัยรุ่นครับผม
ครับผม
ครูไก่ฝากไว้หน่อยครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรื่องของภาษามันก็เป็น บางทีผู้ใหญ่อาจจะไม่เข้าใจเด็กก็ไม่เข้าใจผู้ใหญ่
ใช่ครับ ภาษาเนี่ยมันดิ้นได้มันพัฒนาการไปกับสังคมส่วนภาษาที่มันเป็นพัฒนาเขาเรียกภาษาที่ตายแล้ว
สุดท้ายยังไงจะมีคำศัพท์แสดงไงแต่ว่าความเป็นไทยมันยังอยู่อ่ะ
ใช่ครับ
มันจะแปลไปเป็นไทยอยู่
ใช่แปลงเป็นไทยแล้วมันสามารถสื่อความหมายในสังคมกันรู้เรื่องมันจะเกิดศัพท์ใหม่ๆนี่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
นะครับผม
วันนี้ขอบคุณน้องพักน้องกันแล้วก็ครูไก่คร
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ พักเปิบข้าวสักครู่ครับแล้วกลับมาฮะคุณพระช่วย